สวัสดีค่ะใหม่สูงค่ะ ตอนนี้นะคะก็พบกับน้องแป้งเชียงตุงค่ะอยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะวันนี้น้องแป้งมางาน ไม้ดอกอาเซียนเชียงรายนะคะก็คือจัดขึ้นอยู่ที่วัดถ้ำเสาหินพญานาคนะคะก็อยู่ในตำตำบลโป่งงามอำเภอแม่สายนะคะวันนี้เดี๋ยวน้องแป้งพามาชมเลยค่ะ ดอกไม้เมืองหนาวนะคะที่จัดขึ้นในวันนี้สวยงามมากๆเลยนะคะงานนะคะจะเริ่มมีตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ข้ามปีไปถึงวันที่ ห้า มกราคม สองห้าหกแปด เลยนะคะใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากจะมาตามมาได้เลยนะคะดอกไม้นะคะมีแบบเยอะมากๆเลยมีมีแบบหลากหลายพันมากๆเลยนะคะก็มาชมกันเยอะๆนะคะวันนี้นางแปงนะคะก็ใส่ชุดไต้ดำไทยดำนะคะมาชมค่ะเดี๋ยวเราจะเก็บภาพไปฝากกันนะคะทุกคน นี่ค่ะก็ส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีดอกไม้ หลากหลายพันหลากหลายชนิดมากป้ายก็คือจะอยู่ตรงนี้สวยงามมากๆดอกไม้สีแดง อุ้ยเขาห้ามจับค่ะ นี่ ดอกทิวลิปใช่ไหมคะวันนั้นที่น้องเพ่งวาดภาพในงานอะสวยมากๆเลย นี่ค่ะก็เริ่มมี นักท่องเที่ยวมาเก็บภาพกันแล้วนะคะ ค่ำคืนนะคะก็คือขวามือของเรานะคะก็คือจะมีน้ำพุค่ะในงานนะคะก็คือจะมีงานการแสดงกิจกรรมต่างๆเลยนะคะและร้านอาหารนะคะมีมากร้านค้าก็คือมีเยอะมากๆเลยนะคะโอท็อปในแม่สายนะคะ นะคะ ค่ำคืนก็คือจะมีแสงไฟ นี่ค่ะตอนนี้ยังสว่างอยู่ยังไม่เปิดนะคะแผนที่ก็คือบอกไว้ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปเดินสะพานพญานาคกันค่ะ วันนี้เรามางานเปิดไปเมื่อวันที่ สิบสี่ แล้วนะคะวันนี้วันที่ สิบหก นะคะเฮงๆกันนะคะ โอ้ยเพลงตอนนี้นะคะน้องแป้งก็เดินมาที่สะพานพญานาคแล้วนะคะเราก็คือจะมีบัตรคิวค่ะสะพานนี้นะคะรับน้ำหนักได้ทีละห้าสิบท่านนะคะ โอเคค่ะสวยมากนะคะขวามือนี่เลยค่ะน้ำพุนะคะในช่วงยามเย็นค่ำๆนะคะก็คือจะมีน้ำพุแบบให้เราได้ชมนะคะนี่ค่ะพญานาคนะคะข้างหน้าของเราก็คือจะมีถ้ำนะคะ เลยเรียกว่าวัดถ้ำเสาหินพญานาคนะคะนี่ค่ะบริเวณรอบๆนะคะมีภูเขา แบบธรรมชาติสวยมากๆเลยค่ะก็มาเก็บภาพมาชมบรรยากาศกันได้นะคะ งานยังมีถึงวันที่ ห้า มกรานะคะใครที่อยากจะมาตามมาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สาว เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะอุ้ยภูเขาสวยมากๆเลย นี่ค่ะนักท่องเที่ยวเริ่มมากันเยอะมากๆเลยนะคะ
맞아요, 맞아요. 그래도 여기가 약간 그런 그런 느낌이 있지 않아요?
อืม เดี๋ยวเราจะรอชมถึงมีน้ำพุเลยนะคะเพราะว่าเราตั้งใจมาดูมาชมงานเราไปถึงถ้ำไหมคะ ในหนองนะคะก็จะมี ปลา ในน้ำมีปลาค่ะ ที่นี่ก็เป็นศาลากลางแม่น้ำเนาะกลางสะพานค่ะ อุ้ยปลาตัวใหญ่ๆปลาตัวใหญ่ๆ ปลาตัวใหญ่ขนาดเจ้า เฮ้ยจริงๆเอาอาหารปลามาให้ได้นะเนี่ย
ไม่เห็นใคร เองเว้ยพ่อไง
โอ้นี่ไงไฟ กลางคืนก็คือจะเปิดไฟแบบแสงสวยมากนะคะ ถ้ามางานนี้แล้วเนี่ยมาชมบรรยากาศคือได้ทั้งภาพสวยๆแล้วก็ได้ชิมอาหารอร่อยๆไปด้วยนะคะเดี๋ยวน้องแป้งจะพาไปชม โซนตรงที่มีอาหารโอท็อปเยอะเลยค่ะ โอ้ตรงทางเข้าถ้ำนะคะก็คือจัดดอกไม้ไว้ด้วยค่ะ
요만해, 조그만해. 근데 여섯 명 있어, 거기서. 어. 그 방에 세
อืม ดอกไม้สีสวยสีสดใส ที่ไหนก็แต่มีพี่น้องใต้พี่น้องมานพี่น้องตีจำดีไก่มาแอวกันนำเต้ๆอ้อ นี่ค่ะโอ้นี่ไงเรามองผ่านไปแบบเห็นในงานสวยมากมีดอกไม้แบบสีสันสดใสมากๆเลยค่ะ อ๋อนี่ไงเราสามารถไปอยู่จุดตรงนี้แล้วก็ถ่ายรูปได้นะคะเนี่ย นี่ค่ะ แชะ one two three อีกหนึ่งจุดที่เป็นไฮไลท์นะคะหลายๆคนมาแล้วก็คือจะมาเช็คอินจุดตรงนี้ค่ะเพราะว่าจุดตรงนี้ดอกไม้งามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะหลายๆคนมาก็คือถ่ายรูปกับดอกไม้เมืองหนาวกันนั่นเองนะคะ สวยมากค่ะ มหากรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงราย ตอนนี้นะคะน้องแป้งก็มาเดินโซนอาหารนะคะ เมื่อกี้นะคะเราก็ได้มาชิมไปแล้ว อาหารเมนูหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นขนมหวานนะคะ แล้วก็มีอะไรบ้างเฉาก๊วยนะคะ อย่าลืมมาชมชิมอาหารกันนะคะสวัสดีค่ะขายอะไรคะ อ๋อ ค่ะสวัสดีค่ะมาจากเชียงตุงเลยค่ะ อ๋อนึกมังโกอ๋อ
คุณพ่อบอกเป็น
อ่าเดินต่อนะคะหลังจากที่ถ่ายรูปกับ เอฟ ซี แล้วนะคะเรามาชมอาหารร้านลูกชิ้นก็มีนะคะนี่ค่ะนี่จะเป็นขนมปังนะคะบางเมนูน้องแป้งก็ไม่รู้จักชื่อนะคะก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วไฟเริ่มเปิดแล้วนะคะโซนอาหารนะคะก็เวลาเราเข้ามาแล้วก็คือจะอยู่โซนตรงนี้ก็มีค่ะแล้วก็ ตรงหน้าเวทีก็มีนะคะมีเก้าอี้ให้นั่งด้วยค่ะนี่ค่ะ มาเดี๋ยวเราไปชมฝั่งนี้กันต่อนะคะก็คือจะเป็นประตูงานอาหารของดีตำบลโป่งงามนั่นเองนะคะก็อยู่ในแม่สายเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ พอเวลาเราเข้ามาแล้วก็คือเราจะเห็นต้นคริสต์มาสก่อนเลยเพราะว่า เป็นเดือนคริสต์มาสนะคะ เวทีเจอเวทีเลยค่ะ ได้ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาโซนอาหารแล้วนะคะมีผักสดด้วยค่ะผลไม้ด้วย มีของกิน น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ อ๋อแบบมีร่มแบบนี้ด้วยนะคะมันแดดก็ไม่ร้อนแล้ว ของกินโซนอาหาร ขนมไข่นก ค่ะ อันนี้เป็นอาหารอะไรคะ หมู เป็นหมูอาหารนี่ก็จะเป็นหมึกนะคะของหวานน้ำอัดลมมีหมดเลยนะคะ โอ้ยลูกชิ้นก็มีค่ะ ขนมปังส้มตำเส้นนะคะ <laughs> อันนี้ที่หมดเลย หมูปิ้ง อันนี้ก็จะเป็นส่วนอาหารนะคะ ของเล่นก็มีไหมคะของฝาก โอ้ <laughs> เดินชมงานของจริงเลยค่ะ มีเสื้อผ้าด้วยนะคะ นี่อันนี้ก็หม่าล่า เดี๋ยวเรามาซื้อก่อนอุ้ยสุดตรงนี้มีหนองบัวด้วยเหรอคะ อ๋อจอดรถตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ปุ๊กก็ได้
โอ้ยข้าวปุกข้าวตั้งงาเจ้า ไส้อั่วน้ำพริก ค่ะอุ้ยมีหลากหลายมากมีแต่ของแซ่บๆทั้งนั้นเลย โอเคค่ะ เราไปตรงหน้าเวทีกัน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนอกจากเราชมดอกไม้อาเซียนไปแล้วเนี่ยช่วงยามเย็นนี้นะคะน้ำพุก็เปิดแล้วนะคะตอนนี้นะคะก็ทุกคนกำลังชมกันอยู่เลยค่ะแสงสวยมากๆเลยนะคะทุกคนนี่เลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะในงาน มีคนมาเยอะมากมายเลยค่ะก็วันนี้นะคะท่านนายกนกก็อยู่ข้างหน้าชมน้ำพุอยู่ค่ะนี่ เราได้เจอท่านแล้วนะ ดีใจมาก นี่ค่ะบรรยากาศในงานแสงสวยมากแสงสีคือแบบว่าถูกใจมากๆเลย โอ้โห สวยมาก โอ้โหอลังมาก คุยน้ำพุข้างหลังสวยมากเลยอ่ะ ตบมือค่ะ สวยมาก ขอบคุณค่ะ
จ้า
โอ้ เพลงก็เพราะจังเลยค่ะ
ค่ะเชิญชวนนะคะมาเที่ยวกันเยอะๆค่ะ ที่นี่นะคะ ที่วัดถ้ำเสาหินพญานาคค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินกันที่สะพานพญานาคเที่ยวนะคะ
ค่ะ
สะพานพญานาคเที่ยวแล้วนี่ฝั่งนี้เราวันนี้เราเริ่มแล้วนะคะ น้ำพุเริงระบำตามเสียงเพลงค่ะ
อ๋อ
มีบทเพลงพระราชนิพนธ์มีเพลงทำนองเพลง สากลนะคะ มากมายเพราะมากบรรยากาศที่นี่ดีมากโอบล้อมไปด้วยขุนเขานะคะ ด้านหลังนู้นจะเป็นขุนเขาดอยนางนอนนะคะ แล้วก็เป็นแม่น้ำนี่เห็นไหมคะที่สวยงามมากเลยนี่น้องน้องแป้งดูลูก
สวยมากค่ะ
สวยไหม
สวยค่ะ แสงก็สวยมากๆเลยค่ะ อืมสวยจริง
ไปเลยอ่ะ ดีมาก ขอบคุณมากเลย อ้าว พระเอกเราไปไหน
เขาต้องติดก้งๆนะครับพี่ เออเขาคนสูง
มายังมามามา
เอาคนสูงเตี้ยนไปอยู่นี่
ไหนช่างต้อมายัง
เป็น background อ่ะ
โอ้มองเห็นเลยนะมันดำนะออกมาทางนอก ทางในมันดำไม่ใช่นอกดำทางในมันดำมันมืด
ได้ไหมได้ไหม ได้ค่ะ โอเคค่ะกล้องนี้นะคะ ยิ้มหวานๆนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอีกรอบค่ะหนึ่งสองสาม
อ่ะกองพงกองพง
ต้องให้พงเขาเข้าไปเลยอ่ะ
มาลองครับมาเจอกัน นายกเชิญ ทีมงานอบจมาทั้งหมดเลยครับ
อ่ะทีมงานอบจมีใครบ้างเข้ามาเลยเข้ามาเลย
โอ้
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
นั่งนะนั่งนั่งมาก็ได้นั่งมาก็ได้พวกเอง
มาเร็วเร็วใครพี่ดีพี่ดีพี่ดีมามาเข้ามาเร็วเอาใครไม่เข้ามาเดี๋ยวนายกเช็คให้เช็คชื่อออกให้ มาพี่ดีเข้ามามามาอบจอบต
โอ้ คนถ่ายหายหมดแล้วเนี่ย
มาหมดเลย คุณหนึ่งมาคุณหนึ่งมามาส่วนหนึ่งของเราเตยได้เปรียบอ่ะ
ใครมานี่ไผ่ไปเลือกนายกไม่ได้ถูกรางวัลเนอะ
เอออันนี้ฟังอูเถอะ ไม่ได้ได้ได้
สักครู่นะครับหนึ่งสองสาม กล้องพงครับ มีกล้องหลังนะครับ กล้องพงครับพร้อมครับหนึ่งสองอีกภาพหนึ่งครับหนึ่ง
ไม้ดอกอาเซียนเชียงรายนะคะก็จัดขึ้นด้วยท่านนายกนกอบจเชียงรายนะคะก็คือสวยงามมากๆเลยนะคะคือดนตรีน้ำพุเนี่ยคือแบบ น้อยมากที่เราจะเห็นนะคะก็มาจัดอยู่ที่วัดถ้ำเสาหินพญานาคตำบลบ่งงามอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะทุกคนในช่วงเวลาค่ำคืนก็แสงสวยมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ สุดท้ายนะคะน้องแป้งอยากจะเชิญชวนพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ของน้องแป้งนะคะมาเที่ยวงานดอกไม้อาเซียนเชียงรายกันเยอะๆนะคะ จุดจะอยู่ที่วัด เดี๋ยวจะ เดี๋ยวน้องแป้งพิกัดให้นะคะ วัดถ้ำเสาหินนะคะอยู่ที่ตำบลบ่งงามอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะ นี่แป้งนะคะก็ได้มาเดินงานดอกไม้อาเซียนเชียงรายนะคะรู้สึกว่าดีใจมากเป็นอะไรที่แบบว่าแปลกตามากๆเลยนะคะแล้วก็ได้เจอท่านนายกนกด้วยนะคะวันนี้นะคะก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ให้ทุกคนไว้ในอ้อมกอดด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องแป้งด้วยนะคะจะได้เห็นบรรยากาศอีกหลายมุมมองนะคะวันนี้ก็จะขอลาไว้เพียงแค่เท่านี้นะคะแล้วเจอกันพาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ